ลงไปในพื้นที่ที่เราต้องทำความสะอาดได้เลย ถ้าคุณกำลังเจอปัญหา เบาะรถหรือภายในรถของคุณ หรือว่าพวกโซฟา เฟอร์นิเจอร์ในบ้าน เปื้อนหมึกปากกา ไม่ว่าจะเกิดจากรถนักเรียนหรือว่าเกิดจากลูกๆของพวกคุณ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหานี้ ด้วยการที่ผมจะทดสอบโดยการเขียนด้วย ตัวปากกาเคมีตัวนี้เป็นของ ดี ไอ วาย นะ อ่าผมขอเขียนตัวนี้ เป็นแค่ตัวเดียวก็การสั้นๆ อันนี้ของ ดี ไอ วาย แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินของตัวยี่ห้อม้า นะครับด้านใหญ่เลย ผมจะเขียนเป็นตัว K ตัวเดียวแล้วกัน เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาในการทำความสะอาดคือถ้ามันออกก็คือออกใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็เป็นปากกาลูกลื่นนะ ผมจะเขียนนี่ นี่เลย โอเคนะ เป็นตัว K ก็คือตัวย่อของผมก็คือ King นี่เอง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากกาหล่น ขออนุญาตนะครับ อ่ะผมจะใช้ตัว น้ำยา KCPerfectclean ตัวคูณสอง ตัวนี้สามารถขจัดคราบหมึกปากกาได้ แล้วก็ขจัดคราบสีกางเกงตกใส่เบาะได้ เดี๋ยวลองมาดูประสิทธิภาพกันว่ามันจะสามารถทำความสะอาดได้จริงไหม โดยการฉีดน้ำยาลงไปในพื้นที่ที่เราจะทำความสะอาดได้เลย สังเกตเห็นไหมครับ เอาสวัสดีครับ <laughs> ยูเชื่อไหมว่า หมึกปากกามันจะออกได้ไหม คิดว่าจะออกได้ไหม เมื่อกี้ฉีดไปแล้วมันไหลไปเลย หมึกปากกาที่เบาะหนัง นี่ ฉีดแล้วก็เช็ด จริงหมึกปากกาคนนี้มันออกยากมากนะ หาวิธีไม่แทบไม่ออกเลย แต่ว่า มันออกได้มันก็ต้องใช้ใช้เหมือนใช้ความพยายามเอาหน่อย เนี่ยออกจะหมดเลยฉีดแล้วก็เช็ดเลย ผ้าแห้ง ธรรมดาเดี๋ยวฉีดฉีดซ้ำอีกรอบนึง ใช่แล้วฉีดแล้วละลายที่ละลายส่วนแรกเลยมันจะเป็นไอ้พวกอันนี้ พวกอะไรนะพวกไขมันของหมึกอะ แต่พอไอ้พวกมันมันออกแล้วมันก็จะเหลือคราบที่เป็นพวกสารเคมีของหมึกปากกาไปแล้ว มันก็ต้องใช้แรงออกหน่อย เนี่ยเหลือ บางทีมันแล้วแต่ยี่ห้อมันด้วยนะ ตัวปากกาลูกลื่นออกไปแล้ว ออกแรงนิดนึง มันไม่มีอะไรที่ออกมาง่ายๆไอ้พวกที่ออกง่ายๆจริงๆ โฆษณา ผมผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าถ้าเกิดแบบไอ้พวกฉีดปุ๊บเช็ดปุ๊บออกเลยอะไรเงี้ย ผม กลัวว่ามันจะเป็นพวกมิจฉาชีพเขาสั่งมาใช้แล้วมันจะไม่ออกแต่แต่ผมอันนี้ผมก็ไม่อยากจะตัดคลิปนะที่ผมต้องเขียนแค่ตัวเล็กๆพออะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าเขียนเยอะแล้วก็มันจะใช้เวลายาวในการถ่ายคลิปเพราะว่าผมไม่อยากตัดต่อคลิป เพื่อจะให้ ผมอยากจะบอกว่าเออเฮ้ยมันของจริงไงผมไม่อยากจะตัดต่อคลิปอืม คือถ้าใครไปดูผมจะมีไลฟ์สด ตัว test ขจัดคราบหมึกปากกาเมื่อตอนที่ผมออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแรกๆอ่ะผมมีไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็ ผมก็จะมีที่ผมเขียนกับเบาะรถผมตัวเองอ่ะจริงๆผม test กับเบาะรถผมเองอ่ะ มา หลายครั้งแล้ว แต่ทีเนี้ยคือถ้าผม test กับของตัวเองอ่ะบางทีก็จะไม่เชื่อกันว่าเอ้ยมันจริงไหมจริงไหมวันนี้ผมมาที่อู่ซ่อมซ่อมรถจะได้ยินเสียงวีว่าวีว่าอะไรเงี้ยเสียงผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ ก็ ไอตัวชิ้นงานชิ้นเนี้ยอะไรมันคือฝาท้ายรถตู้ที่ถูกทิ้ง ถูกทิ้งอยู่ในอู่ถูกทิ้งในกองเศษเหล็กเนี่ยเห็นไหมออกไปแล้ว คือมันเกิดขึ้นแล้วถามว่ามันจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ไม่เห็นเลยไหมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะผมบอกได้เลยแต่ว่าอย่างน้อยก็คือจากหนักกลายเป็นเบา เนี่ยสังเกตเห็นไหมว่ามันหายไปหมดเลย ถ้าออกแรงถูหน่อยๆอ่ะ ถูไปเรื่อยๆขยันถูถูไปเรื่อยๆออกแน่นอนครับแต่ทีนี้คือถ้าคลิปมันยาวอ่ะก็จะดูไม่จบกันพอดูไม่จบเนี่ยตัว เอ ไอ มันประมวลผลว่าคลิปผมไม่มีประสิทธิภาพ คนเราก็จะ ก็จะกลายเป็นว่าผมว่าถูกตีเป็นว่าเป็นคนที่ทำคลิปไม่มีประสิทธิภาพพอผมโพสต์อะไรเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยขึ้นฟีดมันก็จะไม่ค่อยนำส่งทำให้คนไม่เห็นพอคนไม่เห็นเนี่ยหลายๆคนก็จะไม่ไม่เจอว่า เอ่อมันมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยขจัดปัญหาหมึกปากกาตัวนี้อยู่ได้ จริงครับพอพอคลิปไหนที่มันแบบ ไม่มีคนมาคอมเมนต์ไม่มีคนดูไม่มีคนอะไรเงี้ยมาตีเป็นว่าคลิปเป็นประสิทธิภาพดีแต่ไอคลิปพวกโจรนะแม่มิจฉาชีพพวกนั้นนะวิ่งว่อนกันจังมันฉลาดจริงๆไหม เอ ไอ เนี่ยผมมองตรงโปรไฟล์มันก็มันก็ดูได้ว่าใครเป็นมิจฉาชีพใครเป็น ใครเป็น ของจริงอะไรเงี้ยนะออกมาแล้วทุกคน เนี่ยออกมาแล้วดูฝาท้ายตัวนี้มันถูกทิ้งเอาไว้ อยู่ในกองเศษเหล็กใช่ไหม โอเคใครสนใจทัก เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะ ตัวขจัดคราบหมึกปากกาสามารถขจัดคราบ สีกางเกงตกใส่เบาะได้ด้วย สนใจทักมาได้เลยครับทุกคน